มาเช็คความพร้อมของสโมสร Muangthong United นะครับ ก่อนที่วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน จะลงสนามฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด ครับ จะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียม รับมือการไปเยือนของลีโอเชียงราย คู่นี้แข่งขันกันช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาตรง อย่าลืมนะครับ แฟนคลับกิเลนผยองท่านไหนว่างสะดวกมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองกันเยอะๆนะฮะถึงแม้ว่าช่วงนี้อากาศจะร้อนสักนิดหนึ่ง แต่แอดเชื่อนะครับว่ากำลังใจจากแฟนคลับเนี่ยจะทำให้ทีมเมืองทองสามารถคว้า สาม คะแนนได้ในเกมการแข่งขันวันพรุ่งนี้นั่นเองล่ะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับ เกมการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้นะฮะ ลูคัสโฮชาจะติดโทษแบนนะครับ จากการสะสมใบเหลืองครบนะฮะก็อาจจะเป็นชาติชายแสงดาวหรือทรงวุฒิไข้ควรนะครับ ลงมาทำหน้าที่แทนในตำแหน่งของแนวรับนะครับ แต่ที่แน่ๆเราก็น่าจะได้เอริกโจฮาน่ามีความฟิตเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการกลับมาช่วยทีมแล้วล่ะครับ หลังจากนัดที่แล้วลงมาเป็นผู้เล่นสำรองแล้วก็สามารถทำแอสซิสต์ให้กับวิลเลียนพ็อปได้สำเร็จอีกด้วยล่ะครับตอนนี้เมืองทองของเราอยู่อันดับ สาม ของตารางฟุตบอลไทยลีกนะครับ แล้วก็มีคะแนนนำหน้าทีมการท่าเรืออยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น นัดนี้ก็จำเป็นที่จะต้องคว้า สาม คะแนนให้ได้นะฮะ เพราะว่าการท่าเรือเองก็บุกไปเยือนแชมป์ในฤดูกาลล่าสุดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ถ้าเกิดคู่นั้นมีผลการแข่งขันที่เข้าทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมืองทองคว้า สาม คะแนน แม่ก็จะเป็นไทม์ไลน์ที่ดีนะครับของเมืองทองในการลงสนามอีก สอง เกมหลังจากนี้นะฮะ แต่ว่าอย่างที่ทราบกันว่าการเจอลีโอเชียงรายเนี่ยในฤดูกาลนี้เจอกันมา สอง นัดแล้วนะครับ ในบอลลีก แล้วก็บอลถ้วย เอฟ เอ คัพ ก็เป็นทีมลีโอเชียงรายนี่แหละครับ ที่เก็บชัยชนะเหนือเมืองทองของเราได้ทั้ง สอง เกม นัดนี้จึงเป็นเกมที่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ต้องวางแท็กติกให้ดีนะฮะ ถ้าหวังจะล้างตาทีมลีโอเชียงรายนะครับ วันพรุ่งนี้นะฮะณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเนี่ยจะมีอีเวนต์นะครับ มี Japanese Food เป็นไซตามะ Festival Food นะฮะ เราจะยกบรรยากาศอาหารญี่ปุ่นนะครับ จำลองว่าเราอยู่ไซตามะสเตเดียม รังเหย้าของอุระวะเรดไดมอนด์หนึ่งพันธมิตรของสโมสร Muangthong United นะฮะ เผื่อวันข้างหน้านะครับ หลายต่อหลายคนที่ให้กำลังใจอุระวะเรดไดมอนด์และได้มีโอกาสเดินทางไปเชียร์อุระวะที่ไซตามะสเตเดียมเนี่ยก็จะได้เจอ feel แบบนี้แบบ full scale เลยนะครับ แอดเคยไปมาแล้วนะฮะ โอ้โห รอบๆไซตามะสเตเดียมเนี่ยอาหารเพียบเลยล่ะครับ บรรยากาศเหมาะสำหรับการเชียร์ฟุตบอลมากๆเลย ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะจำลองโซนอาหารไว้ที่โซน ดับเบิลยู นะครับ แฟนคลับที่ชอบในเรื่องของอาหารญี่ปุ่นก็อย่าลืมแวะไปรับประทานกันด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชะรูปเช็คอินให้กับสโมสรเมืองทองด้วยนะครับ และนี่นะครับก็คือความพร้อมของสโมสร Muangthong United นะครับ ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะลงสนามไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด รับมือลีโอเชียงรายช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาตรงนั่นเองนะฮะ มีถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน เอ เอส Play แต่เป็นไปได้แอดก็อยากให้ ทุกคนมาให้กำลังใจกันที่ธันเดอร์โดมสเตเดี้ยมกันเยอะๆนะครับ เราเตะอีกแค่สองนัดเท่านั้นในบ้านนะฮะ ถ้าเกิดมาให้กำลังใจกันเยอะๆ ก็จะทำให้ขุนพลกิเลนผยองมีพลังนะฮะ แล้วก็มีแรงฮึดในการคว้าสามคะแนนมีชัยเหนือทีมลีโอเชียงรายนั่นเองล่ะครับ เจอกันพรุ่งนี้กันที่ธันเดอร์โดมสเตเดี้ยมนะครับ